สวัสดีค่ะ วันนี้เขากลับอยู่ในช่องพาอันดาไข่มุกอันดาพากินชวนเที่ยวนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวที่เอ่อ เขาไหญ่แฟนตาซีนะคะทุกคน
ดูเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทานที่นี่อย่างกับดรีมเวิลด์เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะมาที่เช็คอินมามามาเช็คอินก่อนนะคะ แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปแบบเยอะมาก มีนกแก้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทักทายน้องกันทักหนูอีกแล้ว สวัสดีน้องถูกแล้ว ข้างในมี น้องกระต่าย สิบสองมีสิบสองตัวนะคะ
สถานที่กว้างมากนะครับตอนนี้
มีกระตูเอ้ยไม่ใช่ไม่มีกระต่ายเอ้ยไม่ใช่มีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
อ้าวมีนาอันดา มาพูดหน่อยลูก
ช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตด้วยค่ะช็อกโกแลตเฟอร์
อะไรนะ
ช็อกโกแลต เนี่ยไม่เห็น
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น
งอช็อกโกแลต
อะไรนะ
นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เด็กเล่นสนามเด็กเล่น
ตัวอะไรครับมันมา
ฮะ
ตัวอะไร
กระต่ายและเบ็ด กินแตงโมด้วย
เฮ้ยคนเริ่มมาแล้วนะ
ตัวนู้นมีสนามเด็กเล่นเลยพ่ออยากเล่นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเช็คอินเข้าห้องก่อนเดี๋ยวปั่นจักรยานมา
เป็นครอบครัวเลย
แล้วพี่อันนี้อะไรเนี่ย ก้อนอะไร
ขี้เลย
พี่ไข่ เราไปดูนกแก้วกัน นกแก้วคุยแก้วอีกแล้ว
รถ
มีกินอาหารอยู่ อะไรเป็นปากเสื้อ ถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย
ตรงไหนอ่ะเป็น
เนี่ยแล้วหางมันติดตรงนี้ ไหนนี่ จับได้ไหมติด
มันไม่ได้
นี่แล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ มันกินได้ด้วย
คุณแม่นะครับคุณแม่ยังสวยอยู่เลยนะครับแม่ ส่วนน้ำอยู่ข้างในนะครับลานจอดรถเดี๋ยวเย็นนี้เราจะ ไปเดินเล่นสวนน้ำ ก็จะมีสนามโกคาร์ท ไวกิ้ง สกีบก มีหลายโซนนะครับ นี่เป็น เอ ที วี โอเค บรรยากาศร่มรื่น
แล้วเข้าห้องพักกันนะคะ
มาที่ไหนคะเขาใหญ่
มาที่ เขาใหญ่แฟนตาซีค่ะ
อ่า
เขาใหญ่แฟนตาซีสวยมากเลยค่ะอย่างกับบ้านคุณหนูเลยค่ะ
นี่ห้องน้ำ
ลองดูดูดิ
ห้องน้ำห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสวยมาก
อ่ะมา โอเค
โอเค ห้องนี้นะคะ
นี่ก็ห้องน้ำเหมือนกัน
สำหรับคนมาเองที่เปิดนะคะแล้วก็เราไปดูห้องต่อไปนี่คือ
ห้องน้ำ
ห้องเด็กไปนอนเลยให้พ่อถ่าย
ห้องเด็ก ค่ะ ห้องเด็กค่ะ นี่ค่ะ
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
นี่ค่ะ
ห้องเด็ก
มีตุ๊กตาหมีด้วยค่ะตุ๊กตาหมี
โอ้ ย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันค่ะ ปิดไปได้
อันนี้ห้องสำหรับกี่คน
ห้องสองหลับ
ทั้งหมดกี่คน
สองสามคนสอง เราไปดูห้องน้ำกันค่ะห้องน้ำอันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้สำหรับประมาณสิบกว่าท่านนะครับ
ใช่
ได้ได้ได้อยู่
ใช่ค่ะ มีทิชชู่
นี่ค่ะทิชชู่
มีทิชชู่สองอันด้วยค่ะ
มีสบู่ให้ด้วยนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปตรงนี้นะคะ
ห้องใหญ่มากนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซน
ห้องผู้ใหญ่ค่ะห้องผู้ใหญ่
ที่นั่งกินข้าวค่ะ ห้องผู้ใหญ่ห้องใหญ่
อันนี้ห้องผู้ใหญ่นะคะ
ว้าวค่ะ
อ่าห้องผู้ใหญ่ค่ะนี่ค่ะแล้วเลยค่ะ สวยมาก
เด็กได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณสิบท่านสิบคนเนี่ยได้
เนี่ยแสดงว่าเขาต่อเติมสร้างใหม่เลยเนี่ยห้องใหม่เลย
ห้องเด็กตรงนู้นกัน เดี๋ยวเราไปดูตรง
สวยงามมาก
ตรงนี้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปดูห้องอื่นค่ะ
มีมีสระน้ำด้วยค่ะ
โอ้โหติดสระน้ำเลยเว้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีฮกฟาร์มของคุณหนูเลยค่ะ
คือสระน้ำของเราหมดเลยค่ะ
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเล่นละครไปนะคะ เล่นละครอะไรนะ
มีติดสระน้ำติดสระน้ำติด
โอ้ ติดสระน้ำเลย
เปิดยังไง
สนามเด็กเล่นด้วย
ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เลยค่ะ
อ้าวเปิดไม่เป็นครับเดี๋ยวก่อนลูก
ต้องมีกุญแจเปล่า
เพื่อนเพื่อน ให้เขาเปิดแล้วเปิด
ตอนนี้เรายังเปิดไม่ได้เลยนะคะ
เออถ่ายตรงนี้หน่อยสิเนี่ยสวยจังเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว ไงไง ไงมาเปิดทางนี้
เดี๋ยวต้องไม่ใช่เขาเปิดยัง
เออใช่พี่มุกถูกต้องเก่ง
โอเคเออ
ตั้งถ่ายตรงนี้เนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะสระน้ำของเราหมดเลยใช่ค่ะถ้าเด็กถ้าจะสมมติว่าเด็กเล่นน้ำนะคะ
โอ้โห
ติด
มีสระ
ผู้ใหญ่ก็
สระน้ำเลยนะครับ
น้ำด้วย
นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลเลยนะคะ ลงน้ำได้เลยค่ะ
ลงน้ำได้เลย
นี่ค่ะ ติดติดติดตรงนี้ด้วยค่ะของเราใช่ค่ะ
ติดสนามสนามเด็กเล่น
ใช่ค่ะ ติดสนามเด็กเล่นถ้าใครเหนื่อย
อ๋อวนไปเลยนะครับ อันนี้ห้อง
ใช่ค่ะ
เราจองไว้สองชั้น
สระว่ายน้ำเป็นแบบวงกลมเลยนะคะ
ฝาแฝด
อ่ะนี่
ใช่ตรงนู้นก็เป็นชั้นของห้องพี่ระวังตกอยาก
แล้วมี
ไม่ลึกไม่ลึก
เล่น
ใช้ได้
ยืนถึง
ของเล่นดูดิโอ้โหสระน้ำส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ของเราหมดเลย เดี๋ยวเราจะกระโดดเลยนะคะโอ้ไปเปลี่ยนเสื้อ
โอ้
โอ้ยชุ่มฉ่ำทั้งวัน
อันดา จะเล่นตอนไหนก็เล่นได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเรานะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไป
เล่น
เล่น
ฮะมีนา
ดีไหมคะดีไหมคะดีเยี่ยมค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นสวนเด็กเล่นเล่นสวน มาแล้วครับ แก๊งแฟนฉัน
ไม่ต้องกลัวล้มเพราะว่า ไปไหนต่อวะเนี่ย
อันดาไม่ล้มหรอกลูกอันดามีมีหลายล้อ
อันนั้นไม่ล้มอันนั้นมีสี่ขาสี่ล้อ แก๊งแฟนฉัน พ่อพ่อให้แม่ปั่นด้วย คันที่ซันคันที่ซันมันไปรับแม่อะ ขโมยคันนั้นไหม
เอ่อคันนั้นเป็นที่ซ้อน
คันคันที่พี่ซันไปรับแม่มันมีมันมีที่สอง
อันนั้นของพนักงานเดี๋ยวผมเอางบ
เหรอ
เราก็ไปรับพนักงานมาที
เดี๋ยวจอดอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้ เอออันนั้นมีที่ซ้อนนะ
ตั้งรับเข้ามา
อืม หรือมันเก่ามาก
แล้วไงอ่ะ
มาแล้วล่ะ
หึ
ไม่ยัง
<laughs>
ล้ม อาย
อ่ะพี่มุก
ได้ไปขี่จักรยานค่ะ ทั้งแก๊งเลยค่ะแก๊งแฟนฉัน โอเย
ผมไม่ได้เหรอลูก
รอรออีกคันหนึ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสนุกค่ะ
มาไงคะ อ้าวหันมา
ไปไปดูกันค่ะ
หันมาหากล้องหน่อย กับแรงมากมันจะเลอะนะครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร พอเราค้างคืนเลอะก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอานะครับ ดูฮะ
ขอรถด้วยนะ
โอ้โหโอ้ยอันดาขับเองด้วยเหรอ นู่นพี่พี่วีนาอยู่นู้นนู่น ตอนนี้เป็นของเด็กๆนะครับเป็นของเด็กๆเด็กเล่นได้ฮะซ้อนได้ นี่ไข่มุก
ขอรถด้วย
อัดาโขโลอัดาโขโล เลี้ยวลูกเลี้ยวเลี้ยวเออ เออเยอะมันแข็ง มันหนัก เดี๋ยวอย่างนี้ พอมือเดียวมัน มันหนัก
ขอรถด้วยนะ เจ้าไข่มอนดาวขับรถเอง
มีอยู่นี่ ปิดด้วย
ไหนจะมาของสลินนะคะแต่แต่เขาเรียกว่ากระรอกบินค่ะจะเป็นตัวกระรอกนะนี่
อันดาเล่นด้วยเหรอ
นี่ค่ะบัตรสองใบ
อ่ะ
หนูชอบความเสียว
บัตรไว้เขายัง
เดี๋ยวให้ทุกคนดูเลย
เอาเหรอ
คิวยาวสองฝั่งหวานคาว
อย่าไป อย่าไหม เฉยๆเหรอ
ไม่กลัวมีขึ้นมาเนี่ย
ไม่เอา
เอ้ยพี่
สูงว่า สารสูงมากข้างบนอ่ะ ฮะ สูงไหมเตยไม่สูงเหรอ
สะพานลอยห้าเมตรอ่ะ สะพานลอยบ้านเราอ่ะตีราคาบ้านเราห้าเมตรอ่ะ
ใช่เหรอ
ห้าเมตรเนี่ยสะพานลอยห้าเมตรอ่ะประมาณห้าเมตรอ่ะ
นี่สูงกี่เมตรพี่
เอาอะไร
ห้าเมตรอ่ะสะพานลอยอ่ะเอาเผื่อต่ำสะพานลอยอ่ะสูงสะพานลอย
อะไร
ถอดได้ไหมเนี่ยถอดได้ไหมลงได้ไหม
แม่ทำทรงแม่ได้ โอ้โห เหมือนจะกระโดดอะไรบางอย่างอ่ะ
เดินหอเดินหออ่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
กระโดดหอดอาหาร
อ่ะมุกมุกชอบเหรอเออมามามาเท่
ไวด้วยอ่ะ
โตทัน
ไวด้วยอ่ะ ไม่เก็บเลยถ่ายมาเปลืองเพราะมันมาตรงนี้ก่อน
ไข่มุกครับ
เนี่ยไอ้ตั้มมันถ่าย
แน่นเลยเช็คเด็กก่อนให้ดีๆก่อน ใจถึง ไปแล้วเว้ย ไปช้าเลยตัวผอม ตัวเล็ก
พี่มุกพี่มุกหันมาหน่อยเร็ว
มุกหันหน้าให้พ่อเห็นดิเออ เออใจไปถึงเว้ย เป็นหลาย
ต้องโหนต้องจับสองมือเลยนะ
หลายใจไม่ นี่ผมเล่นคนนี้คนเต็มเลยครับ ล็อกตึง เช็คดูดีๆจับเป็นแน่นลูก
เออ
จับที่คอ
เออ
ไปแล้ว ไม่กลัวไม่ไม่กลัวจะเรียกนะ
บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็ว
ได้ไอ้ตัวเล็กตัวตัวเล็ก
โอ้ยสูงกัน ไปไกลเลยนะ
สนุกมากเลยค่ะทุกคน
ไม่ก็ก็
ชอบอีกอะอยากแบบอยากเล่นอีกเลยอะ
อ้าว
ที่บุกอ่ะ
นาเป็นไง
ตรงไหนอ่ะ
ยังไงคะ
พอขึ้นไปแล้วเสียวๆค่ะพอไปแล้วเย็นสบายแบบอยากเล่นอีกค่ะเหมือนเกิดใหม่เลยค่ะ
อันดาเป็นไงครับ
เสียวค่ะ เลยไม่กล้าเล่น
อาดาอาดาบอกว่าเสียว
มันน่าจะมัดไปสองคนนะให้มันเกาะกันไปสองคนเกาะกันไปสองคนเลยคู่กันเลย แพ็คคู่ไป
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะยังหาย
ได้แม่มึงขี่จักรยานไม่เป็นมันไม่ต้องเมื่อย
อันนี้จะมีจักรยานให้เช่านะครับคันละหนึ่งร้อยครับห้าชั่วโมง
อันนี้ของหนู
แต่ของไข่มุกนี่เอามาเองครับเพราะรู้ว่าสถานที่นี้สามารถปั่นจักรยานได้ก็เลยเอามาเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์
น้ำอมตรงเท้าอ่ะเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้เดินแล้วมันมีโคง
มีอะไร
มีโคง
โคน
ลืมใส่สนับมาถ้าใส่สนับมาไอ้นี่หลังหลังถ้าใส่หลังมาก็ได้อยู่ อ๋อมันสูงนี่มา
มันสูงไปหน่อยเข่าเคิล
แม่มันปั่นไม่ได้คือไม่ได้ ของหนูด้วยอันนี้ของของหนูด้วยของหนู เลย เออระวังรถนะ
อากาศดีมากครับ ฝนตกแล้วก็หยุด ใหม่ๆขี่จักรยาน โอ้โห สวยนะครับที่นี่ ไม่มีรถโลขี่ไปเถอะลูก
ขี่ไปไม่มีรถ เขียวอะไร
มันแรงเหรอมันแรงใช่ไหม กว้างนะครับที่นี่ เขาไหญ่แฟนตาซีนมาได้นะครับพาครอบครัวมาเที่ยว วันนี้ขาดชินเขตนะครับชินเขตได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วนะครับ ได้อยู่พระเจ้าชินเขตไปก่อนเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร
นี่ค่ะตอนนี้นะคะนั่นกระเช้านั่นเองค่ะ มากันหมดสองคนเลยสี่ ห้าคน ห้าคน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 
ไปแล้ว
ช้า เต้นมากเลยค่ะตอนนี้ ช้า แม่ช้าแล้วเหรอ
แม่กลัวครับ
เขาบอกให้นั่งเขาบอกให้นั่ง เขาบอกให้นั่งนะ
ไม่สูงเลย อย่ามือไปดูว่ามือเราลดกิ่งไม้นะลูก เนี่ยหลบกิ่งไม้ด้วยนะมีนา เป็นไงฮะ
สนุกมากเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้ถ้าดังกว่านี้คือไม่ได้ยินเลยนะคะ
มีนา
สนุกมากเลยค่ะแต่ช้าไปหน่อย
อ่าแม่ อันนี้ก็จะมีสวนน้ำด้วยนะครับ น้ำเล็กๆอันนี้สวนน้ำสำหรับห้องพัก จะมีสวนน้ำมันใหญ่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะคะเดี๋ยวเรา
แต่ได้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ไม่ไม่ขึ้นเตี้ยเลียดเดียนเลยดูดิ นี่โดดลงได้เลยเนี่ย นี่เตี้ยกว่าชั้นลอยบ้านเราอีกเนี่ย
รถที่ขาหักเองอ่ะ
ไม่ผ่านตรง ต้นมะพร้าว ต้นตาลต้นมะพร้าวต้นตาล กับต้นอะไรไม่รู้
เฮ้ยมีคนขี่จักรยานผ่านไปตรงนี้ด้วย
ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยนี่มีกระเช้าขากลับนี่ไง
ไหน
แต่ไม่มีคน เฮ้ยนั่นบ้านบ้านพักเหรอนั่นบ้านคนงานแน่เลย โอเคเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าระยะทาง ไกล
ไกลนะคะ ไม่ค่อยไกลหรอกแต่ช้าหน่อย เช้าวันอาทิตย์ค่ะวันนี้เราจะไป เอ่อขี่สกูตเตอร์ไปดูขี่สกูตเตอร์แบบรอบๆโรงแรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูน้องกันค่ะ
อ่าไป นี่นะไป ดาไป ระวังชนป้าด้วยนะ
เสียงดังมากเลยค่ะ อันดาทำดี
ๆกระต่ายด้วย กระต่ายกินแตงโม กระต่ายหูตก ไก่ป่า นกแก้วมาคอ นี่นกเลยนะที่มันพูดได้พี่มุกนั่นน่ะ สีเทาๆน่ะ ที่พูดเก่งๆนั่นน่ะ นกก็เรียกนกอะไรลืมละ
ไอ้สองตัวนั้นใช่ไหมพ่อ
อืม
ตัวกระต่ายกระต่ายตัวนั้นเหมือนหมาเลยอ่ะ
ไหน
กระต่ายตัวนั้นเหมือนหมาเลยเฮ้ย พูดได้เปล่า พูดได้ไหม นก เมื่อกี้ตัวนั้นบอกว่าไม่
มันต้องฝึก
ใช่มันฝึก ไปหาไปต่อ
อ่ามาอ่าสกูตเตอร์หนูว่า
ไปไหนคะเนี่ย
อย่างนี้ นี่ คนเริ่มไปเดินไปกินข้าวเช้าแล้ว ระวังนี้ระวังนี้ นี่นี่ ดูสวน
ไหลตรงนี้กันไหม ใช่อะไรตรงเนี้ย
ลื่นอย่างนี้เหรอ
นี่ตรงนี้ แล้วทำบนสวนก่อนแล้วค่อยทำ
อ่าไปดูสวนก่อน มือสกูตเตอร์จอดข้างหน้าเมื่อกี้ก็ไว้เมื่อกี้เนี่ยไว้นี่ได้ลูกไม่ต้องแบกไปหรอกต้องถือไป <coughs> อ้าวนี่เป็นอะไร ไปได้ยิงช้าได้ยิงช้า
ว้าว สวัสดี เอออะไรมีตรงนู้นด้วยอาดาชอบนั่งไม่ใช่เหรอ เนี่ย นู่นนู่นนู่น
นั่งได้ลูก โอ้บรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก
ใช่
สดชื่นมาก
เหมาะเล่นน้ำมาก
<laughs>
นกเสร็จแล้วจะ
แล้วเสียงดัง
เล่นน้ำมันจะหนาวหรือเปล่า
นกเสียงดังมาถึงนี่เลย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะคะ ถ้ากินข้าวเสร็จ เราจะไปเล่นน้ำกัน
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
มันมี ชิงช้าเดียวอัน
ภูเขานี่ล้อมรอบเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะ ทำแบบนี้สิ ถ้าอันเขาบอกว่า
ระวังพื้นต่างระดับ
ฮะ
พื้นไม่เท่ากันไง
อะไรนะ
พื้นต่างระดับ
ยังไงอ่ะ
ต่ำระดับแล้ว
มันจะหล่นด้วยเหรอ
พื้นต่างระดับมาหมายถึงว่า พื้นมันจะ เนี่ยเห็นปะ ระดับมันไม่เหมือนกันเนี่ย
หนูไม่เล่นกับมันนะ ทำไมเล่นสูงสูง
เขาทำเพราะว่ามันทางมันเป็นเขาขึ้นไง
ล่าง ระวังพื้นต่างระดับ ไม่ดีจ้าอะไรหรอที่แต่งให้
นี่เสื้อครับ อันนี้เสื้อ รูปหน้าพี่ชายเขาได้เสียไปแล้วนะครับ นี่นะครับ
แต่ก็คงคิดถึง
นี่เป็นรูปการ์ตูน
แต่ก็คงคิดถึงต่อ เห็นซึ่งนี่เหมือนเหมือนพี่เหมือนพี่ชายอยู่ที่อยู่กับเราตลอดเวลา
ใช่
ให้ลุ้นกัน ลึกเกินไปไหมคะ หนูอยากได้ชิมชานี้
มาเลยลูก
นี่ดอกอะไรนะ
ต้องวิ่งกันได้เดี๋ยวล้มมันเป็นลงเขา
ดอกอัญชันปะ นี่ดอกอะไร นะคะไปเลย
ดอกไม้สวยนะครับ
ไหนคะ ทางนี้หรือว่า
โอเค
ทางนี้ก่อน นี่นะคะจะมาเล่นสกีบกกันค่ะ เมื่อวานนั้นเราเล่นไม่ได้นะคะเขาเขาทำความสะอาดอยู่ค่ะ ตอนนี้เล่นได้แล้ว
ตกใจ เขาเอามันขึ้นมาไง
ไม่น่า ไปก่อนเลย เดี๋ยวเขาไปขึ้นเล่นกับแม่เล่นกับพี่ติ๊ก ลูกก่อนเหรอ
เอาเด็กๆเอาก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เขาขึ้นมาบอก
นี่ไงเขารถขึ้นมาลูก
ไหนอะรถ ไงรถไหนนะ
<laughs> ดาถอยมาอีกแล้วลูก
อันดามากับแม่อันดาไปอันดาไปกับพ่อใช่ไหม มากับแม่
เบรกดึงเขาหาตัว
ใช่ไง
ไปกับพ่อไง
โอ้ยไม่ทันตั้งใจตั้งตัวเลย
ไม่ได้มันไม่แรงเหรอ <laughs> ไป
ใส่แรง
ไปแซง
เต้น มาขออันน้ำก่อน
เอ้า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนอ่ะ
อันดาไปคันโน้นเด็กให้มองกับแม่ อันดาขึ้นเหรอ
ดาไปกับพ่อดาไปกับพ่อ เบรกดึงเขาหาตัวนะบี ดาลุกก่อนลูก
เต้นนะคะเต้นรอก่อน รอก่อน
อันดาระวังขา
รอก่อนนะ ค่ะจะมาเล่นโกคาร์ทกันค่ะอะไรอยู่อีกคันหนึ่ง
อันดา
ขับดิ ไม่เอาขามาไว้ทางนี้ข้างนึง
ค่ะ ไม่อยากขับ
อ่าถือตับ ถ่ายข้างหลังด้วย มันไม่แรงหรอก นะ